สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กินข้าวกับบูม
สวัสดีครับ
เย้ อือหือ
คุ้นเคย
อื
คุ้นเคยเลยร้านเนี้ยเคยได้อันดับ1
อ เออ
อ่า
Popular Vote
อ่า
ด้วยคะแนนสูงสุด
อ่า
โอ
99.75
้
อ่า
กลิ่นแป้งมันดีจริงๆนะจริง
ใช่ เส้นมันอะดี
ๆเออ
โอ้อร่อย
เนาะเส้นมันดี
อร่อยรสชาติมันเต็มที่สุดๆเลยอ่ะ
อืม
วันนี้เป็นวันกินราเมง เราเปิดปีใหม่ด้วยการกินราเมง
มื้อแรก
กินเส้นไงได้มงคลใช่ไหม
เฮ้ย
เป็นไง
เป็นไงสุดยอด
เชื่อมได้
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้
<laughs> ร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่าอยู่ในกระแสนะ
ใช
แล้วก็เปิดมาประมาณสักเดือนกว่าแล้วนะวันที่เรามาถ่ายรายการเนี่ยโอ้โหมีคนเข้าคิวเยอะ
่
ใช่
มาก
คนแน่น
เห็นใน Facebook คือคนรอคิวเต็ม
ใช่
ๆใช
ใช่
ข้างหน้าเล่ยอืม
เรียกว่าอินฟูท่านอื่นถ่ายรีวิวกันไปหมดแล้ว
เราก็ต้องรอให้ร้านซานิดนึงก่อนแล้วเราค่อยมา
แล้วเราค่อยมานะร้านนี้ก็คือ Tomita Ramen นั่นเอง
โทมิตะนี่มันคล้ายๆรถเหล็กว่ะ
นั่นคูโบตะหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอ้รถเล็กๆอ่ะ
โทมิกะอันนั้นโทมิกะ
โทมิกา
มันกะ
อันนั้นโทมิกะไอ้รถขับของเล่นใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
แล้วที่
บ้านที่บูมมีเต็มเลย
เสื้อเหลืองๆใส่แว่นน่ะ
นั่นโนบิตะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นตะเดียวกันนะ
เออแต่
คันจินี่เขียนเหมือนกันเลยร้านนี้มัน
ใช่ใช่ใช่
big deal มากเลยนะเว้ย
อืม
คือในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งชื่อว่าราเมง Database เป็นเว็บที่คนญี่ปุ่นเข้าไปให้คะแนนราเมงร้านเนี้ยเคยได้อันดับหนึ่ง
อืม อืม
เว็บนี้
ของเว็บนี้เลย
อ
อ่า
การโหืวตราเมง
ม
Popular Vote
อ่า
ด้วยคะแนนสูงสุด
อ่า
โอ
อ่า
้
99.75 นั่นคือเมื่อประมาณปีที่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่ปีนี้หล่นมาเหลืออันดับ
อ่า
อ่า
2ลดมาจากเดิม 99.75 เหลือ 99.73 แล้วคนที่ได้อันดับหนึ่งแทนเนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งได้
โอ้โห
99.749 เรียกว่าคะแนนฉิวเฉียด
เฉียดกัน
เขาว่ากันว่าแล้วกันนะเขาว่ากันว่าในราเมงคนญี่ปุ่นมี3
อืม
สาม
เสาหลัก
สามปรมาจารย์ราเมงเหมือนซูชิไง
อ่า
เหมือนนารูโตะอ่ะเอาจริง
เลือกทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนารูแบบมีอันที่หนึ่งก็คือร้าน Tomita ร้านนี้
อ่า
เป็นเทพของซึเกเมง
อืม
ร้านที่สองคืออีดะโชเทน
อ่า
ซึ่งคือคนที่ได้อันดับหนึ่งที่บอกไปแต่อันที่สามเนี่ยคือซึตะราเมงเนี่ยมีสาขาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกัน
อยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เซ็นทรัลเวิลด์มีสองร้านอะไรนะ
ใช่แต่ซึตะนี่เป็นทรัฟเฟิล
เออ
เป็น
ใช่ไหม
เป็นคนละทรง
สมัยใหม่อะราเมง
เป็นสมัย
เป็นโซบะเป็นโซบะ
สมัยใหม่
เป็นโซบะ
โซบะ
อืม
และในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยร้านโทมิตะเนี่ยมีอยู่ประมาณ20 สาขา
20
อืม
แต่ว่าที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นนอกประเทศครั้งแรกคู่กับเวียดนามซึ่งเขาเปิดสาขานอกประเทศพร้อมๆกัน
เอาจริงร้าน ดังๆติดๆในญี่ปุ่นหลายๆร้านนี่มานอกประเทศประเทศไทยประเทศแรกนี่เยอะนะเยอะนะ
เอ้ย
คนไทยชอบญี่ปุ่นที่สุดแล้ว
ใช่
เออ
พี่ไปญี่ปุ่นเจอแต่คนไทย
เออ
คนญี่ปุ่นบางคนเขาถึงขั้นพูดว่าอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยที่สุดนอกประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ไทยแลนด์
คือที่ไทย
นี่เป็นไงเราควรจะภูมิใจนะถ้าไปเช็คสกอร์ใน Tabelog ที่นี่
โอ
เกิน 4ถือว่าเทพ
4.19
้
มากแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะ
4.19 อันนั้นคือสาขาฮอนเต็นที่ญี่ปุ่นแต่ว่า ถ้าเป็นตามเขาเรียกว่าอะไรตาม practice ของคนญี่ปุ่นแต่ละสาขาให้สกอร์ไม่
อืม
ไม่เท่ากัน
เท่ากัน
ใช่
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมากิน
มา
Tomita Ramen สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ ของว่างก่อนเลย
โอเค
มาแล้ว
มีสองอย่างอันนึงคือเต้าหู้ทอดซุปดาชิ
อืม ครับ
กับเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
เขาบอกเกี๊ยวซ่านี่คือสูตรญี่ปุ่นเลยนะแต่ว่าเต้าหู้ทอดนี่ญี่ปุ่นไม่มีให้กิน
อืม เฮ้ย
อืม
เป็นของว่าง
ของที่นี่
เอาอะไรก่อนเดียว
จริงๆจริงๆมันมีขนมจีบอีกอย่าง
เกี๊ยวก่อนไหม
นะ
มีขนมจีบอีกอย่าง
ขนมจีบของเขาดัง
แต่ขนมจีบมันไม่ได้สั่งใช่ใช่ใช่
ดูเนี่ยคลิปน้องนัทอภิวิทย์ได้ดูป่ะ
อย่าง
ไปต่อคิวร้านเนี่ย
เหรอ
4 ชั่วโมง
อ๋อ
กว่าจะได้กิน
อ๋อ
นั่นน่ะ
ตื่น 5:30 ไปต่อคิวเอาคิวคนแรก8 โมง
แต่น้องนัทอภิวิทย์เนี่ยขยันเข้าคิวมากบอก
ขยันเข้าคิวมาก
คนคนนั้นน่ะไม่ใช่ผม <laughs> กูบอกเลย
ถ้าน้องนัทอภิวิทย์ดูอยู่ก็ช่วยบอกเขาบอกด้วยว่าขอบคุณที่ไปต่อคิวให้คนไทยได้ดู
เออ
แต่พี่บุ๋มไม่ทำ
ผมเห็นไปทุกร้านเลยผมเห็นไปต่อเลย I am Donut อะไรแล้วแฟนผมชอบไปรอผมไปยืนแบบ
ต่อ คิว เออ เป็นชั่วโมงอ่ะ
2-3 ชั่วโมงหรอกว่าต่อให้มันอร่อยสุดยอดก็ตามอ่ะ
ขอ
ไม่คุ้มอยู่ดี <laughs> ความรู้สึกผม
ขอบคุณที่น้องนัทได้ทำเอากินเกี๊ยวซ่าก่อนเขาบอกอันนี้คือ
เออ
juicy เกี๊ยวซ่านะ
อืม อ
เป็นเกี๊ยวซ่าที่ถูกต้องนะ
ื ม
บูมชอบเกี๊ยวซ่าทรงนี้มาก
หมูชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ
คือมันเหมือนเกี๊ยวซ่านึ่งที่มันมีความกรอบนิดนึง
กรอบด้านเดียว
หลังๆมันชอบมีแบบร้านที่เขาแบบ
ทอดไปเลย
ทอดเยอะๆอะ
มันไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ผมไม่ค่อยอินว่ะผมชอบแบบเนี้ย
เซ็ง
อืม
นี่อร่อย
หมูอร่อย
ซอสมันมีหวานๆด้วย
อืมอร่อย
เต้าหู้เดี๋ยวเต้าหู้จริงๆบูมเป็นคนชอบกินไอเมนูนี้มากเลยไออาเกดาชิโทฟุเนี่ยไปร้านไหนก็จะชอบสั่งแป้งข้างนอกจะเป็นเหมือนแป้งโมจิ
ใช่ แต่เต้าหู้ญี่ปุ่นมันจะไม่เหมือนเต้าหู้จีนเท่าไหร่เต้าหู้ญี่ปุ่นมันจะหนึบๆเต้าหู้จีนเนี่ยมันจะนุ่มๆฟู
ทำไมไม่รู้นะ บูมชอบกิน บูมชอบกินเต้าหู้ทั้งสองแบบนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกัน
ๆคนละแบบ อืม อืม
อันนี้คือถูกต้องนะ
วันนี้อร่อยหนึบๆนิดนึง
เย็นไปนิดนึงถ้าถามบูมเย็นไปนิดนึงเก็บความรู้คุยกับพี่ที่เป็นคนเอาร้านนี้เข้ามาเขาบอกว่า20สาขาของโทมิตะของเขาเนี่ยทุกสาขาชื่อไม่ซ้ำกันเลยชื่อเขียนก็เขียนไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะโทมิตะซังเป็นเหมือน artist มากๆอย่างที่ญี่ปุ่นเขาจะชื่อชูกะโซบะโทมิตะ
อันนี้คือสาขา flagship
ใช่แต่ประเทศไทยอ่ะชื่อไทยบังราเมงโทมิตะ
อืมแต่เขาบอกว่าทุกสาขาจะต้องมีคำว่าโทมิตะอยู่
ใช่แต่มีเฉพาะสาขาญี่ปุ่น
อืม
original เท่านั้นที่จะใช้เป็นตัวฮิรางานะได้สาขาอื่นเป็นคันจิไปแล้วเขาตั้งใจจะให้แต่ละร้านมี signature ของตัวเองแล้วทุกร้านก็จะมีเมนูที่ร้านอื่นไม่มี
อื ม
อย่างของประเทศไทยจะมีโทริไพตันเป็นราเมงซุปไก่
อืม
ซุปไก่ใช่
ซึ่งจะมีเฉพาะ Thailand only เดี๋ยวเราก็จะได้กินเหมือนกันื
อ ม
นะ
มันก็ดีนะมันก็เหมือนเป็นให้คนตามเก็บ
ให้คนตามเก็บ
อืม
ถ้าเราเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นแล้วมี20สาขาใช่ไหมเราไปเมืองไหนเราก็พยายามไปเก็บ
เออ
เมนูที่อื่นไม่มีไปเรื่อยๆแต่ซึเคเมงมันเหมือนมันเป็นราเมงยุคใหม่ปะมันเพิ่งมีไม่นานมานี้อะ
มันมีความแบบเก็บสแตมป์อยู่นะ เนอะ
เหมือนเพิ่งมีไม่นานมานี้
ประวัติศาสตร์ไม่ได้นานมากเพราะตอนเราเด็กๆเหมือนเราไม่เคยเห็นมันเลยนะหรือว่าในญี่ปุ่นมันมีนานแล้ว
ไม่ เคยเห็นนะ
เขาบอกว่ามันเพิ่งมีไม่กี่สิบปีนี้เอง
ไม่รู้ อ
อ๋อื
ม
โดยคนคิดคนแรกเนี่ยชื่อว่าคุณยามานาชิมั้งเอ้ยชื่ออะไรนะ ดูโพยก่อนยามากิชิเป็นอาจารย์ของโทมิตะซัง
อ๋อ
สายตรง
สายตรงเขาบอกว่าถ้าเกิดไปกินที่สาขาหลักจะใส่ป้ายชื่ออาจารย์ไว้ที่แขน
เหมือนกัปตันนะ
เขาพูดแบบนั้นนะอันนี้เป็นเรื่องเล่าแต่ไม่รู้ว่าจริงเปล่า
อยากรู้ว่าไปลองไปกิน
ใช่ แล้วเขาบอกว่ายามากิชิเนี่ยเป็นเหมือนบิดาของซึเกเมงแล้วก็ส่งต่อสู่
บิดาของซึเคเมง
generation มาโทมิตะซังก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่เอามาเปิดร้าน
มันเป็นเหมือนศาสตร์หนึ่งนะมันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะแต่ละบ้านเราไม่มีแบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูใครเป็นปรมาจารย์ <laughs> ลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ย
เราไม่มีเนาะ
เออว่ะ
ไม่มี
แต่มันก็มีหลายสไตล์นะอย่างที่เราเคยไปกินลูกชิ้นปลากันหลายๆร้านนะมันก็ไม่
เออ ใช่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 
จริง
เหมือนกันเลย
อาจจะหมายความว่าบ้านเราทำอร่อยหลายร้านแต่ว่ามันแบบไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของสูตรคนเดียวป่ะ
เออจริง จริงจริง
เราเริ่มต้นไหม
เออจริงจริง
<laughs> เราเริ่มต้นไหม เอานายสักนายนึงอะ <laughs> นายอ้วนนายเอ็กนายเล็กนายอะไรน่ะ คิดว่าต้องมีสักคนหนึ่ง
มี
มาแล้วนี่เลย Thailand Exclusive โทริไพตันราเมงซุปไก่
ใส่หอมแดงด้วย
ใส่
ใช่แครอท
เออ
หอมแดงหรือหอมแขก
หอมแดงเหมือนกัน
รู้ได้ไงไม่ใช่หอมแขก
มันคือสิ่งเดียวกัน
เออหรือว่าใส่แครอทมันคือสิ่งเดียวกัน
แชลลอต red onion
เออ
อ่ะ
มา
เนื่องจากวันนี้เรามี3เมนูเดี๋ยวเราจะแบ่งกัน
อ่า เราเลยจะกินสามชามเงี้ย <laughs> เราเลยจะสามเมนู
เขาบอกแล้วมันแบ่งกันยาก
นั่นดิ คือจริงๆถ้าแบบพูดกันตามตรงอ่ะราเมงชามนึงอ่ะมันควรจะกินคนเดียวนะ
คนเดียว
ใช่
เพราะว่าในแต่ละชามอ่ะมันจะเปลี่ยนรสชาติของมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวคลุกก่อนเลยไหม
ใช่ ชิมน้ำมาดิ
ไม่ก็เอาหมูมาก่อนคนละแผ่น
แล้วมันมี
ชิมน้ำก่อนไหมทุกคนตักน้ำไปชิมก่อน
อาจีเซนไหม
นี่
อือหือ อือหือ
คุ้นเคย
อือหื
คุ้นเคยเลย
อคุ้นเคย
แบบนี้
คุ้นเคย
ราเมงซุปไก่ชิมแล้วนะ
อืม
เป็นโทริไพตันที่แท้จริง
ไก่ไก่
เป็นแบบซุปไก่แบบข้นๆเลยอ่ะ
อืมไก่ไก่แบบข้นข้น แต่มันไม่เลี่ยนมากนะเลี่ยนปะ
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนมากตอนนี้
อืม
เส้นราเมงมันจะมีความนุ่มๆหน่อยฮะ
อืมนุ่มหนึบอ่ะเส้นโอเคนะดีนะ
เส้นอร่อยเลยมันจะเป็นแนวนุ่มถ้าเทียบกับหลายๆร้านอันนี้มันจะไม่ได้แบบ al dente มากมันจะไม่
ใช่
ก็มา
ได้สู้ฟันมาก
อืม
พี่บอลชอบให้หนึบอีกนิดนึงอีกเวลหนึ่ง
ชอบให้แข็งขึ้นใช่ป่ะ
อ่าแข็งขึ้นแข็งขึ้น
เหมือนกันเลย
อืม
แต่ถามว่าอันนี้บูมโอเคไหมบูมโอเคมากเลยนะ
แต่กลิ่นเส้นดีมากเลยนะ
เออกลิ่นแป้งอ่ะ
กลิ่นแป้งอร่อย
มันไม่เหมือน
ดี
แป้งมันไม่ปกติ แป้งมันดีกว่าปกติ
เขาเขียนว่าเขาใช้แป้งจาก3จังหวัดนะฮอกไกโดมีกิฟูกุนมะ
ฮอกไกโดมี กุนมะ
อืม
แล้วก็มีแป้งหลากหลายชนิดอะผสมกัน
อืม
อืม
ทำให้มันเกิดเป็น character อีหมูนี่ก็อร่อยนะเนี่ยหมูสันคอเนี่ย
ผมชอบนะมัน feel เหมือนแบบ ราดหน้า
อืม
feel ราดหน้า
ที่แบบ ข้นๆหน่อยแล้วมันหอมอ่ะ
ได้
แต่มันไม่ได้ข้นเหมือนราดหน้าทั่วไปเว้ยมันแบบมันเป็นน้ำไก่
ใช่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 มันเป็นคอลลาเจนไก่อ่ะ
ใช่ ได้กินหน่อไม้ยัง กินหน่อไม้ยัง
อย่างมีอันเดียวเลย
ไหนอะ ไหนอะ
กินหน่อไม้มันมีสองอันอ่ะ
ไหน ไหน
อันนั้นแหละ
เหรอ
เอาหน่อไม้ก่อน ดีเนาะ
โอ้
ดีเนาะ
ดี
มันมีกลิ่นหน่อไม้เยอะหน่อยแต่ว่า
texture ดีมาก
เออดีดีดีมากเลย
ญี่ปุ่นมากๆเลย
รสชาติเยอะมากญี่ปุ่นมากๆอ่ะ
อืม อร่อยเนี่ย
ต้องตัดไข่โชว์ด้วยใช่ปะ
อ่า
ลองดู
โอ้โห ไข่ยางมะตูมแบบ texture แค่เห็นก็รู้ว่าอร่อย
พอเดี๋ยวเราจะอิ่มก่อน
กินครึ่งได้ไหม
เห็นไข่ไปครึ่งไหมดีดีเลย
อืม
ไข่ต้ม ใช่ปะไข่ต้ม
อุ้ยน้ำซีอิ๊วที่เขาแช่เขาหอมอะ
ชอบความรู้สึกนี้ที่มัน natural เนี่ย ผมไม่รู้สึกแบบนี้กับราเมงมานานมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ปลอมดีใช่ป่ะ
เพราะว่าราเมงหลายๆที่มันดูแบบมันดูใส่เครื่องปรุงเยอะอะแต่เนี้ยมันปรุงน้อย
คือมันปรุงน้อย ใช่มันปรุงน้อยไม่ใส่เครื่องอะไรให้มันรบกวนซุปเยอะ เออผมชอบสไตล์แบบนี้
ต่อไปทงคตสึราเมง
มันกระดูกหมู
กระดูกหมูเลยในราเมง
อ่า
original ของที่ร้านโทมิตะคือโทมิตะเขาดังซึเกเมงใช่ไหม
อืม
อืม
แต่คนจะไม่ค่อยพูดถึงเมนูนี้เท่าไหร่
อืม
อืม
เพราะว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูที่ มันไม่ได้ถูกขยายสาขา
อืม
มันมีแค่ที่ฮอนเซ็น
ที่เดียว ที่ flagship อะ
flagship store ของเขา
ที่เป็นร้านหลักเขาอะ
ใช่
ยอมออกมาได้ไงวะเนี่ย
และนี่คือครั้งแรกที่ออกมานอกร้านหลัก
อืม
ดังนั้นเราต้องลองชิมของเขาหน่อย
เส้นมันเหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกันเส้นสอง
แต่อันนี้ซอสมันเข้มมั้งสีมันเลยเข้มใช่ไหม
อันนี้ เขาบอกว่ามันจะได้ความรู้สึกที่หมูมากๆอันนี้ เพราะมันจะต้อง contrast กับความเป็นไก่
มันเป็นหมูแล้วก็งา
คนละแบบเลยนะ อืม
รู้สึกได้กลิ่นงาไหม
งา
เออ
เฮ้ยเก่งว่ะ
ตอนแรกผมคิดว่ายาจีนไม่ใช่นะไม่ใช่ยาจีน
มีงา
มันคืองา
เหมือนรากไม้อ่ะเหมือนโกโบอะกลิ่น
มันเหมือนโกบะดาเละเลยพี่บอม
อืม
กลิ่นเหมือนกลิ่นรากไม้บูม
เส้นมันติดซอสเยอะดีด้วยเว้ย
อืม
มันแบบ
อืมกลิ่นแป้งมันดีจริงๆนะจริง
ใช่ เส้นมันอะดี
ๆเออ
โอ้โหอร่อย
เนาะ เส้นมันดี
อร่อยน้ำซุปมันไม่แตกมันเลยมันแบบเป็นเนื้อเดียวกันแบบ
พรีมี่กว่าเมื่อกี้นะอันเนี้ย
มันครีมี่
มีคำถามอะคือที่เนี่ยตอนนี้มันมีสามราเมงใช่ป่ะ
เออ
มีสามอยู่สามแบบ ข้นทุกแบบเลยไม่มี <laughs> ไม่มีใสเลยนะ
เขาบอกว่ามันคือข้นและข้นมาก
เออ
เดี๋ยวซึเกเมงมันจะข้นมาก รสชาติอันนี้มันหวานกว่าเมื่อกี้นิดนึงป่ะ
หวานกว่า
อืม
โทริไพตันมันจะแบบออกไปทางสว่างแต่ไม่สว่างอ่ะ
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ขอชิมอีกทีนึง ชอบอันเนี้ย
ชอบไก่มากกว่า
บุมชอบอันนี้
ผมว่าอันที่เป็นไก่อะ ยังพอหาใกล้เคียงได้อันเนี้ยไม่มี
อืม
อันนี้มันเป็น feel แบบ เราไม่เคยกินโทสึแบบนี้เลยนะเว้ย
ไม่เคย เวลาเขาพูดว่าซุป
นี่ทงคตสึเหรอ
ก็ทงคตสึราเมงปกติพี่บอมเพิ่มทงคตสึราเมงแม่ง
ก็มันคือทงคตสึอะ
ขาว
ขาว
อืม
ขาว
แต่นี้มันอาจจะมีงาแหละงาคั่วมันเลยกลายเป็นสีแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้มันคนละสีเลยอ่ะ
คือผมเป็นคนชอบซุปอะไรแบบนี้มากแบบข้นๆแบบ rich rich เนี่ย
แบบเนี้ย อืมคน
แล้วมันไม่เค็มมากป่ะ
เออมันไม่เค็มมาก
คนไม่เค็มเนอะ
แต่มันเป็นรสเค็มนำนะ แต่มันไม่ได้เค็มแบบเค็มมากอะเออ
เพราะที่นี่หลายคนหลายคนจากที่ฟังมาบอกว่า เค็มไปหน่อยแต่เท่าที่กินมาสองอัน
แต่ทำไมเราไม่รู้สึกอย่างนั้น
<laughs> ก็โอเคนะหรือว่า
หรือว่าพวกเรา ติดเค็มวะ
สำหรับเราก็เค็มกว่านี้ได้อีกหน่อยด้วยไม่ได้รู้สึกติด
อืม อืม
เรื่องรสชาติ
ไม่เขาอาจจะหมายถึงซึเคเมงเปล่าเดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอชิม
เอาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ตอนเนี้ยความข้นระดับนี้ก็ยังสดน้ำได้นะ
ทำไมบูมถึงชอบไอหมูไม่มีมันนี่ป่ะบูมว่ามันอร่อยนะ
อร่อยไอหมูเนี้ย
ไอหมูไม่มีมันนี่อร่อยมากเลยนะ
อันนี้อร่อย อร่อยนี่อร่อย
มันแบบ มันเป็นความไม่มีมันแต่นุ่มทั้งชิ้นอ่ะ
อืม ใช่มันนุ่มทั้งชิ้นแล้วมันแบบกลิ่นหอมอะ
อืม อืมอืม
มันเหมือน feel เหมือนแฮมเหมือนลมควันลมควันนิดนึงอะนะ
อืมอืม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ผมเป็นคนไม่ได้ชอบราเมงเลยเอาจริง
อืม
แต่ถ้าผมมาแสดงว่าผมจะมากินอีก
อืม
<laughs> ผมรู้สึก แฟนผมมาชอบมิวอะชอบ
อืม
ชอบราเมงมาก
ถ้างั้นมิว
ไปญี่ปุ่นทุกครั้งที่ไปต้องกินราเมงผมไม่ติดเออ
หนึ่งมื้อ ไอเจนก็เหมือนกัน
อืม
เจนก็ชอบกินราเมง
นันก็ชอบมาก
ใช่ปะ
อืม
ผู้หญิงเป็นอะไรกับราเมง
2 วันกินราเมงสี่มื้ออะ
แต่ผมเวลาผมไปกินอย่างที่ผมบอกผมชอบไปเจอร้านไม่ค่อยดีอะแล้วมันรสชาติมันไงไม่รู้อะไม่ชอบ
อืม
เออแต่วันนี้พิเศษเหมือนกับเขาตั้งใจทำเส้นด้วยแล้วก็ตัวซุปเขาก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบแต่บางคนที่ชอบ
อืม
light ๆอาจจะไม่ชอบนะ
อืม
แต่สำหรับผมคือผมโคตรชอบเลย
ซุปนี่คืออย่างนี้เลย
ผมโคตรชอบเลย
สรุปว่าได้ใส่ไหมโชลาหยงลายุอะไรเนี่ย
เออว่ะจริงด้วย จริง ๆ แล้วข้างๆเขามีขวดเครื่องปรุงอยู่นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเกลือ เกลือนี่ก็เกลือนำเข้านะ
อืม
ลายุก็คือพริกน้ำมันใช่ไหม
อืม
แล้วก็
ซันโช
ซันโช ชิจิมิแล้วก็ไอ
เป pepper ขอเปปพริกไทยดำ
อะไร นั่นแหละพริกไทยนั่นแหละมีหลายอย่างเลยเขาแบบให้เราเปลี่ยนรสชาติได้ แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะเรายังไม่ได้กินมันเยอะพอไง
เดี๋ยวชิมสิ
แต่ถ้าพูดถึงอ่ะได้กินไปแค่1 ใน 3เนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบโหรสชาติมันเต็มที่มากเลยนะ
เต็มอยู่นะ
เต็มที่
ถ้ากินทั้งชามอ่ะ มันอาจจะรู้สึกว่า มันไปต่อจนถึงจนจบอ่ะ
ต้องเติมสักหน่อย
มันอาจจะต้องเติมอะไรบางอย่าง
ใช่ต้องเติมสักหน่อยผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนกลิ่นด้วยพริกสักหน่อย ช่วยได้เยอะ อืม
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ย มาแล้วเมนูไฮไลท์ประจำร้านทงคตสึเกียวไคซึเคเมน
อืม
ก็คือซึเคเมนที่เป็นน้ำซุปแบบข้น
ใช่
พิเศษ
ทำจากซีฟู้ด
เป็นทงคตสึผสมซีฟู้ดเลย
อ่าใช่
ก็คือมีทั้งหมูทั้งทะเล
ใช่
แล้วก็วิธีกินซึเคเมงก็แน่นอนก็คือคีบเส้นมาจุ่มอันนี้
อ่าซึเกะอ่าก็จุ่ม
แต่จะสังเกตว่าหน้าตาเส้นมันไม่เหมือนกับชามอื่น
เส้น อ่าใช่ไม่เหมือนกับเมื่อกี้อืม
ใช่
นะ แล้วเขาก็จะแยกท็อปปิ้งมาแบบนี้
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นที่สาขาญี่ปุ่นเนี่ย คือท็อปปิ้งยาวอย่างนี้เลย
อ
ยาวๆอืย่างนี้เลย
ม
แต่ถ้าเกิดเป็นที่ญี่ปุ่นคือมันจะเหมือนแบบ หมูชิ้นนี้มาจากจังหวัดนี้ชิ้นนี้มาจากตรงนั้น
อ่าโอเค
มีแบบคุโรบุตะ
specialty
มีทั้งหมูธรรมดา
อืม
มีอะไรเงี้ยผสมผสม แต่ว่าเนื่องจากประเทศไทยนะ เราก็จะใช้เป็นหมูใน local แทน
ใช่ เขาบอกให้ชิมเส้นเปล่าๆก่อน
อ๋อชิมเส้นก่อนใช่ไหม
ชิมเส้นเปล่าๆก่อน
อืม หมูด้งเลยนะ อร่อย
มันมีกลิ่นแบบ
อืมกลิ่นมันอร่อยกลิ่นมันหอม
กลิ่น แป้งสุดท้ายอะ มันหนึบกว่าที่พี่น่าจะชอบอันนี้มากกว่าหนึบกว่า
หนึบกว่า
ซึเคเมงก็คือเส้นต้องเย็นซุปต้องร้อน
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็จุ่มใช่
เส้นต้องเหนียวอ่ะใช่
อืม
แล้วก็ซุปนี่เขาโรยตัวผงปลาแห้ง
เส้นเย็นซุปร้อน
ผงอะไรอ่ะลองชิมดิ
มาปะ ล
ผงอะไร
องชิมนี่พิมพ์ผงนี่ คนเลยปะ
หมดเลย
คนเลยนะ
อืม
ปลาแห้งเหรอ
โบนิโตะ
โบนิโต้เหรอ
โมเนโต
ใช่
คาซึโอะ
โบนิโตะ
คาซึโอะบูชิ
อ
โอ้โหื
ม
โอ้โหถ้ามาที่นี่เขาบอกว่าให้ลองจิ้มสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ชิมดูก่อนว่ารสจัดไปไหม
อืม บูโมสลายดีเลย
เป็นไง
ไม่มีจัดไป
No problem สบาย
บูมจิ้มเถอะ
ทีละครึ่ง
จิ้มเถอะ
ทีละครึ่งทีละครึ่งครึ่ง
คนอย่างเราจิ้มเถอะ
ครึ่งทีละครึ่งวิ
บูมไม่ร้อนหรอ
ซุปมันร้อนแต่เส้นมันเย็นมันต้องเป็นแบบนี้ซึเกเมง
รสชาติมันเต็มที่สุดๆเลยอ่ะ
อืม
คือกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นปลาแห้งนำมาก่อนเลย
อืม
อ่า
เว้ยแล้วหลังจากนั้นมันค่อยได้รสชาติของซุปหมูที่มันเป็นเหมือนเบสอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม มันเหมือนแบบคัตสึมาบูชิแบบเข้มข้นมันรสจัดนะแต่ผมชอบ
อืม
มันรู้สึกว่า กินซึเกเมงมันต้องรสนี้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เฮ้ยอยากจะชื่นชมเส้นเขาด้วยอ่ะ
อืม
คือเส้นมันแบบมีความเหนียวหนึบเข้มข้นมากๆแล้วมันเกาะซอสเยอะด้วยนะ
ซันโชซันโช
ซันโชะ เอาหน่อยเหรอ
เราลืมไปหลายคิวแล้ว
เราลืมไปหลายคิว
ใส่ซะหน่อยนึง
ก็จริง
เขาแนะนำมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไป
ใส่ละนิดนึง
แต่นี้พิเศษจริง
อื้อหือ
flavor มันสะใจดี
ครบเดียวพี่มาหาร้านที่แทนซึเคเมงร้านที่กินอยู่ปัจจุบันได้ละ อืม
โอเคคือปกติอะ ถ้าเกิดใครหลายหลายคนที่ชอบกินซึเคเมงอะ จะรู้ว่าซุปมันข้นใช่ป่ะ
อืม
แต่เหมือนเขาเอาไอ้ซุปนั้นอะไปทำเป็นราเมงธรรมดา
อืม
อ่า
แล้วร้านเนี้ยแม่งข้นไปอีกเวลหนึ่ง
อืม
ใช่ ข้นรสจัด
นายขอกินหมูสามชั้นหน่อยได้ป่ะ นี่คือ
รู้สึกป่ะไม่ได้รู้สึกอยากกินหมูเลย
ฮะ เออใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้รู้สึกอยากกินไม่ได้เป็น priority แล้วกัน
อืม อืม อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
แต่ก็เข้าใจได้ ถ้าจะมีคนมาแล้วบอกว่า มันเค็มนำ
เอ็ม
แต่เพราะว่ามันแบบ รสชาติมันเข้มข้นจริงๆอ่ะแต่สำหรับเรานั้น
เหมือนเดิม โตไปไม่ทำอะไรฟอกไต
อร่อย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 
ขอเอาไข่ต้มนี่จิ้มลงไปในซอสได้ปะอยากรู้จริงๆอยากรู้จริง
ชิมชิมด้วยเดี๋ยวชิมด้วย
ๆลงไปเลย เราไม่ควรจะตักมันขึ้นมาเอาจริง ไม่เข้าเฉย
แต่ตัวซอสมันเข้มข้นมากๆแล้วมัน
เอาดิ
feeling มันดีมากกลิ่น
ทำว่าซอสอันนี้
ความรู้สึกอะแล้วผมชอบเป็นคนชอบไอปลาคาซึโอะกลิ่นนี้มันแบบชัดเจนมาก
อร่อยกว่า อืม โอ้โห ผงก็ปล่อยผงเข้าไปขนาดนั้น
ๆอืม
เพราะว่ากลิ่นมันดีกว่าตัวทงคตสึปกตินะ
ดีกว่า
มันพอมัน
โทสึเมื่อกี้ว่าเข้มแล้วนี้คือกลิ่น
ลดงาลงงาใช่ใช่ใช่
flavor มันทะลุทะลวงเลยแบบทุกอย่างผมแนะนำให้มากินนี่นะที่นี่อะมันพิเศษนะ เพราะผมกินมาหลายร้านนะซึเคเมงอ่ะมันไม่มี feeling นี้
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยถ้าไปกินซึเคเมงที่ญี่ปุ่นหลายๆร้านอ่ะก็ยังไม่ได้ทรงนี้นะยังไม่ได้
เออ
feel นี้
มีหน้าล่ะ
อืม
99.73 จุดเศษ73คะแนน มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
เราก็ไม่เคยกินที่นู่นเราก็ไม่รู้ว่ามันต่างแค่ไหน
ไอ้นี่ก็จิ้มด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้นี่ก็จิ้มด้วย
เฮ้ยเมมม่าจิ้มอร่อย
ใส่แม่งให้หมดอะอะไรก็จิ้มให้หมดอะพี่เอาเกี๊ยวซ่ามาจิ้มมาก็ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้พี่พนักงานเดินมาบอกว่าซุปที่ไม่หมดเนี่ยสามารถเติมน้ำวาริลงไปเพื่อให้ เจือจางลงได้นะคะ
เรากินน้ำชาให้มันจางในท้องเราเนี่ย
ซุปที่มันไม่หมด
ลองดูลองดูลองดูไหนก็ลองดู
มันจืดมันจืดชิมละ
เอาต้นหอมใส่ลงไป
ชิมเลยอ่ะอยากชิมชิมเลย
ต้นหอมก็อร่อย
พอแล้ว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 
อร่อย ยกซดได้เลย ซีเรียส
ชิมดิชิมชิม
โซเดียมเท่าเดิม <laughs> ลดลง
แค่น้ำเยอะขึ้น
ลองตัวเอง
และแน่นอนปกติร้านราเมงมันไม่ได้มีแต่เส้นอยู่แล้ว
ใช่
มันต้องมีข้าวด้วย
ใช่แล้ว
อืม
ซึ่งวันนี้เราสั่งมา2อย่าง
อืม
อันนึงคือข้าวหน้าหมู
หมูย่าง
อืม
ยากิบูตะด้ง
อืม
กับอันนี้ทนโทโร่ด้งเป็น
ตุ๋น
หมูตุ๋นคาคุนิแต่เป็นทนโทโร่ก็คือ
หมูตุ๋น
คอหมู
คอหมูเขาบอกว่าเป็นส่วนที่ถึงช่างมันเถอะ <laughs> เอานี้ก่อนนะ
<laughs> มาเลย คนละคำก็รู้เรื่อง
นี่ ชืบ ถูกต้องมีความ TKG เหมือนกันนะ ทามาโกะคาเกะโกฮัง
ใช่
เขาบอกเขาใช้ข้าวผสมกันระหว่างฮอกไกโดกับนีงาตะ
โยเมะพิริกะ
พิริกะยูเมะพิริกะกับ
กับโฮชิฮิคาริ ชิมข้าวเปล่า
อืม
ข้าวเปล่าก็อร่อยแล้ว
อร่อยเลย
มันเป็นแบบ เหนียวเหนียวนุ่มๆผสมกัน อร่อย
หมูอร่อย อืม
อร่อยอ่ะ
เข้มข้น
โหข้าวหอมมากเลยพูดจริง
ข้าวมันนุ่มข้าวมันนุ่มแต่มันไม่แฉะ
ข้าวนุ่ม
เออ มันยังเรียงเม็ดอยู่อ่ะ
มันเป็นเหมือนหมูย่างซีอิ๊วเนาะ
อืม
อืม
เอาจริงพูดถึงตัวหมูกับซอสอะไรเงี้ยซอสคือทำได้เข้มข้นตามสไตล์ร้านแต่ถ้าถามว่าตัวหมูมันพิเศษมากไหมมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบอะไรมากแต่พอมันมาจับคู่กับไอ้ข้าวเนี่ยคือแม่งแบบเหมือนยกระดับไปเลยอ่ะ
แต่ข้าวมันอร่อยจริงนะ
ข้าวอร่อยจริง
ข้าวมันหวานด้วย
ใช้คำว่าถ้าเกิด
รสสัมผัสของข้าวมันแพง
อืมอืม
สัมผัสที่เคี้ยวข้าวเข้าไปอะมันแพงเลย
เป็นเม็ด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 เลย
อืม
ไม่เหมือนข้าวญี่ปุ่นทั่วไป
อืม
ผสมกันสองอย่างแล้วใช้ได้
มันไม่แข็งเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่เปียก ปกติมันจะแฉะๆถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
ใช่
เออ
แล้วก็จะเละ
เออแล้วสัมผัสมันแตกเป็นเม็ดกระจายเต็มปากเลยแบบเป็นเม็ดออกมาเลย
ใช่ อารมณ์เหมือนกินข้าวซูชิอย่างนั้นนะ
เออเหมือน feel เหมือนกินข้าวซูชิอ่ะ
คาคุนิด้งนี่เป็นอะไรที่บูมชอบกินมากเลยนะ
อืม
โหนั่นคือ
มัน
ไขมันของหมูเหรอวะโคตรน่ากินเลยเอาจริง
ใช่ไอ้สีขาวๆ คนอื่นตัดออกเราตัดเข้าปาก
เราตัก
ไม่ได้แค่ฟอกไต ไขมันในเลือด
เอาให้ครบ
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อืม
หมูเส้นเหรอ
อืม
ชอบนี้มากกว่า
อืม ชอบอันนี้มากกว่า หรือชอบอันนู้นมากกว่า
ชอบนี้มากกว่า ผมว่ากลิ่นมันมีแบบเหมือนกลิ่นเครื่องกลิ่นยาจีนยาจีนนิดนึงอ่ะ
คนละรสชาติ จะบอกว่าอันนี้คล้ายๆหมูแดงเลยอ่ะ
อืม
หมูตุ๋น
พี่บูมชอบอันนู้นมากกว่าว่ะ
อืม
หรอ
ชอบยากิบูตะมากกว่า
ผมชอบนี้มาก
แต่ว่าเขาเลือกส่วนหมูได้ดีนะหมายถึงว่าแบบมันเข้ากับเมนูเนี้ย ระหว่างก่อนที่เราจะสรุปแน่นอนเราต้องแนะนำของหวานเขาด้วยที่นี่มีลิ้นจี่พานาคอตต้า
อือหือ
แต่ว่าเป็นแบบพานาคอตต้าที่มีพานาคอตต้าอยู่ประมาณ1 ใน 4และที่เหลือเป็น
หนึ่งในห้าแล้ว
ที่เหลือเป็นแบบน้ำแข็งใส
เป็นกานิต้าเออ
crumble
รีเฟรชรีเฟรช
อะไรใด
โอ้ยที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีนะที่มีแค่ที่ไทยเพราะว่าด้วยรสชาติของตัวอาหารมันค่อนข้าง
ๆใช่ นะ
rich แล้วก็เข้มอ่ะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ refreshing ก่อนกลับบ้านได้
ใช่ ทีนี้เราต้องถามแหละ ชอบอันไหนมากสุดเอาราเมงก่อน
คือเคเมง
นะ
มันก็ต้องเป็นซึเคเมง
มันก็ต้องเป็นซึเคเมง
เออ
เอกฉันท์
ใช่
เรียกว่าไม่ต้อง
เพราะก่อนที่จะมีซึเคเมงอ่ะผมเลือกทงคัตสึกับพี่บูม
อืมเข้ม
อืม
พี่บอมก็เลือกไก่
เลือกไก่
แต่ผมรู้สึกว่าพอซึเคเมงมามัน
อืม มัน
พิเศษจริงอ่ะ
พิเศษ
เออพิเศษจริงด้วยเส้น feeling เส้นกลิ่นรสชาติเส้น
อืม
แล้วก็ตัวซอสที่แบบ
มันดีทุกองค์ประกอบนะ อืม
มันโคตร powerful เลย
อืม
สะใจอ่ะ
แต่มันเข้มนะ
อืม
เออมันสะใจอ่ะเออแต่
มันเข้มมันเข้มมาก
มันเข้มนะคนไทยผมคิดว่า50%น่าจะบอกว่ามันเค็ม
เออ
เลยอ่ะแต่ผม
แล้ว ก็แบบหลายๆคนติดไอ้ราเมงใสๆมา
อ่า
ที่แบบซุปแบบเหมือนซุปใส
อ่า เออ ซดน้ำได้อันนี้มันซดน้ำไม่ได้
อ่า อันนี้มันเป็นคนละแบบ
แล้วก็อีก feel หนึ่งของคนไทยที่คาดหวังว่าจะเป็นก็คือราเมงนี้มันจะไม่ร้อนเว้ย
เออ
เพราะมันเสิร์ฟเส้นเย็นกับซุปร้อนพอจิ้มลงไปมันจะเป็น room temp
มัน
มัน
แล้วมันจะเป็น
กลางๆ
จะเป็นใช่ใช่ใช่
แบบอุณหภูมิปกติ
ใช่ใช่
มันจะไม่ใช่แบบราเมงร้อนๆมีควันขึ้นอ่ะ
ใช่ แต่
อาจต้องปรับ mindset นี้หน่อย
แต่ซุปมันร้อนนะ
กับคนไทยแต่ซุปมันร้อน
ซุปมันร้อน
แต่เส้นมันก็เย็นเหมือนกันเอออะไรเงี้ย
เออ
คือเหมือนกับถ้าผมเคยดูอ่านมาเขาบอกว่าซึเคเมงมันเอาไว้กินในช่วงหน้าร้อนเว้ย
อ่าใช่
ที่ราเมงมันร้อนๆอ่ะแล้วเขากินไม่ไหวเว้ยเขาก็เลยทำไอ้ราเมงเย็นที่จุ่มให้มันเป็นอุณหภูมิ
ใช่
อืม
แบบไม่ได้ร้อนมากเพื่อกินในหน้าร้อน
ใช่ แล้วคนจะไปกินราเมงที่เป็นซุปในหน้าหนาวแทน
เออ อ่า ใช่
อืม
อืม แต่โดยรวม ผมไม่เคยไปกิน ร้านสาขา
ต้นตำรับ
สาขาเขาอืม
ต้นตำรับ แต่จะบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ย รสชาติแม่งญี่ปุ่นมากเลยนะ
อืม
อ่า
ญี่ปุ่นมากๆเออ
no compromise อะ ไม่มี compromise รสชาติคนไทย
เออ
คือมาแบบ Japanese ล้วนๆเค็มนำแล้วก็ให้กลิ่นรสชาติธรรมชาติของวัตถุดิบ
เออ
อืม
ทั้งหมด
ใช่
ตามมา
เออ
เออ เต็มที่มาก
แม้แต่ไอ้ราเมงสองตัวแรกของเขาที่เป็นโทริไพตันกับทงคตสึมันก็ดูเหมือนปรุงน้อยอะ
ๆอืม
แต่ว่าเติมวัตถุดิบเยอะๆจนมันเคี่ยวจนมันแบบได้ซุปที่อร่อย
ใช่ <laughs>
แต่รู้สึกกับชอบที่มันมีร้านแบบนี้ให้กินเพราะว่า
อืม
ใช่
มันไม่เหมือนคนอื่นที่เรา
ใช่ไม่เหมือนคนอื่นที่มีอยู่
อืม
แต่สุดท้ายต้องพูดเรื่องราคานิดนึง
ใช่
เพราะว่าแต่ละชามที่เรากินไปอ่ะ500นะ
อืม
อืม
500กว่าทุกอัน
อร่อยกว่าทุกวัน
ของหวานนี่ก็160
ใช่
อืม
คือคิดว่า มาที่นี่มันไม่ได้เป็นแบบราเมงแบบ casual dining นะ
อืม
มันจะเริ่มไปทางแบบ
ใช่
fine ขึ้นมานิดนึงละ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่มันอยู่กลางเมืองด้วยอยู่ในห้างด้วย
แล้วก็ซื้อแบรนด์มาด้วยชื่อ
ค่าเช่าที่มันไม่ถูกอ่ะ
branding ของเขาด้วยอะไรเงี้ยก็เราคิดว่าไม่ต้องบินไปญี่ปุ่น
เออ ใช่
ไม่ต้องไปต่อคิว4 ชั่วโมง
เออ
เราได้กินรสชาติที่ใกล้เคียงกันมันก็โอเค
เออแล้วก็โอเคใช่
มาลองดูได้ถ้าชอบก็มาซ้ำใน
ใช่
อืม
มุมผมนะ
นะ
อ่า
โอเคจบเรียบร้อยสำหรับ Tomita Ramen นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์มาชิมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมีราเมงโชยุที่เป็นใสหลังจากนี้
อ๋อ ชูกะโซบะราเมง
อ่าใช่
จะใสขึ้นเขาบอก
อ่าเขาเขียน อยู่ว่า coming soon
แต่เห็นในเมนูมี coming soon หลายอันอยู่นะสอง
อ่า
อืม
สามอัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
ดังนั้นก็ลองมาชิมดูนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครไปชิมมาแล้วรู้สึก ชอบหรือไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับที่พี่บูมพูดเลยช่วย
คอมเมนต์บอก
บอกมาในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเรา จะตามไปอ่าน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย